อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับ สำหรับช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งพารวย แล้วก็ครูโด่ง channel จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่ได้ทราบข้อมูลกันให้เหมือนๆกันนะครับที่สำคัญบางครั้งครูโด่งก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสม เพราะว่าเกิดจากความรักความชอบโดยส่วนตัวที่สำคัญนะครับครูโด่งจะมีการอัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับว่าเหรียญแบบนี้พศนี้ลักษณะแบบนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่เพื่อให้อัปเดตราคาที่มีอยู่ในกลุ่มของนักสะสมให้กับเพื่อนๆพี่น้องได้ทราบอย่างทันท่วงทีนะครับเพื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะใช้เป็นองค์ประกอบในการจัดหานะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะสะสมอย่างน้อยจะได้ทราบข้อมูลนะครับว่าปัจจุบันเหรียญแบบนี้เขาเล่นกันอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือเผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องที่มีเหรียญนะครับที่จะ ต้องการจำหน่ายขายเหรียญนะครับจะได้ทราบว่าเหรียญแบบนี้ปัจจุบันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วที่สำคัญเพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่มีอยู่ในช่อง ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ครูโด่งจะมาพูดถึง2เหรียญนี้นะครับซึ่งทั้ง2เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ นักสะสมทุกคนต้องการแล้วก็อยากได้เป็นเจ้าของนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งคือหายาก แล้วที่สำคัญนะครับหายากด้วยราคาแพงมากๆด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญแรกก่อนนะครับที่จะมาพูดถึงสำหรับเหรียญแรกที่ครูโด่งถือนี่อาจจะต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับอาจจะ จับแบบมินๆหน่อยเพราะว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญ UNC แล้วก็ราคาค่อนข้างสูงด้วยสำหรับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดเลยนะครับเหรียญนี้ก็คือเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2531 สำหรับเหรียญปีพุทธศักราช 2531 ครูโด่งมี2เหรียญ3เหรียญแล้ว ก็คืออย่างที่บอกแล้วครับว่าเราชอบสะสมแล้วก็เก็บนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ต้องยอมรับว่าเป็นเหรียญ ตัวติด ลำดับ 2 ถ้าลำดับ 1 ปี 2533 อันนั้นลอยอยู่บนฟ้าแล้วครับไม่มีโอกาสที่จะได้ครอบครองกันแล้วนะครับครูโด่งพูดถึงตัวของครูโด่งนะครับก็หายากด้วยแล้วก็ราคาหลักแสนหลายแสนด้วย สำหรับเหรียญปี 2531 นะครับเป็นเหรียญตัวติดลำดับ 2 นะครับจำนวนการผลิต 60,200 เหรียญ 60,200 เหรียญนี่ไม่ถึงแสนเหรียญนะครับจึงทำให้เหรียญนี้มีมูลค่าแล้วก็ราคานะครับคือไม่ต่ำกว่าพันเลยสำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญ UNC นะครับถึงแม้ช่วงหนึ่งจะมีราคาขึ้นมาสูงถึง 1,500 บาท 1,600 บาทเลยนะครับสำหรับเหรียญที่มีแผงไม่ว่าจะเป็นแผงเขียวหรือแผง ฟ้านะครับฟ้าหรือน้ำเงิน ปัจจุบันนะครับเหรียญนี้ราคาที่เราเล่นกันอยู่นะครับอยู่ที่ 1,200 บาทเอง เฉลี่ยแล้ว 1,200 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังไม่ตกลงนะครับแล้วก็ยังทรงๆอยู่แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะขยับขึ้นนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็เนื่องจากว่าเศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นความต้องการของนักสะสมหน้าใหม่ๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเหรียญนี้จึงเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับสำหรับเหรียญนี้อยากจะบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับถ้าใครมีโอกาสได้ครอบครองเหรียญนี้หรือว่าได้เก็บเหรียญนี้นะครับถ้าใครได้มาถึงแม้จะเป็นเหรียญผ่านการใช้นะครับต่ำกว่า 1,000 บาทเนี่ย900 ถึง 1,000 บาทนี่จับได้เล่นได้ต้องได้เลยเหรียญที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับราคาขายที่เขาขายกันอยู่นะครับไม่ว่า จะกลุ่มไหนหรือว่าเพจไหนนะครับก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 1,200 บาทถึง 1,400 บาทก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับนี่คือราคาที่เราเล่นกันอยู่ อย่างที่ครูโด่งบอกนะครับพอราคาลงมันก็เลยเป็นโอกาสของคนที่เป็นนักสะสมมือใหม่ๆจะได้ครอบครองของดีๆนะครับพศดีๆพศที่หายากนี่เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ถ้าใครจับต้องได้ในราคา 900 ถึง 1,000 บาทเล่นได้เลยสำหรับเหรียญนี้ 1,000 ก็เล่นได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ 1,000 ก็เล่นได้แต่ว่าก็ต้องเป็นเหรียญ UNC แล้วก็มีปกด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้มาบ้างก็ต่ำกว่า 1,000 นี่คือข้อมูลที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับเหรียญแรก เดี๋ยวมาดูเหรียญที่2กันนะครับสำหรับเหรียญที่2ก็ต้องยอมรับว่าเหรียญนี้ ถือว่าเป็นเหรียญตัวติด ลำดับ1ของเหรียญ10 บาทสีเดียวเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นั่นก็คือเหรียญ10 บาท นี่ครับเหรียญ10 บาทเราเรียกกันว่าเหรียญ10 บาทต้นไม้นะครับสำหรับเหรียญ10 บาทต้นไม้กับจำนวนการผลิตเพียงแค่ 100,000 เหรียญ 100,000 เหรียญนี่ถือว่าน้อยนะครับถ้าเทียบกับความต้องการจึงทำให้เหรียญนี้มีราคาสูงขึ้นอยู่ตลอด เหรียญที่เราเรียกกันจริงๆสำหรับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ ปีต้นไม้แห่งชาตินะครับปีต้นไม้แห่งชาติพุทธศักราช 2528 ถึง 31 30 ปีนะครับที่ผ่านมา นี่ครับผมวันนี้ก็เลยนำมาให้ดูนะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่ผลิตออกมาที่มีผลิตออกมานะครับก็จะเป็นเหรียญ2บาท แล้วก็เหรียญ10บาท10บาทแบบนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นเหรียญขัดเงาอันนั้นก็จะมีราคาสูงขึ้นมาหน่อย นี่ครับผมวันนี้เอานำมาให้ดูนะครับของจริงนำมาให้ดูสำหรับเหรียญนี้นะครับปี 2559 นี่ราคาสูงนะครับขึ้นมา ตอนนั้น 2,000 บาทก็ถึงนะครับตอนนั้น 2,000 บาทก็ถึงปัจจุบันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับราคาที่เราเล่นกันอยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับก็เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ 1,500 ถึง 1,700 บาทที่มีการเล่นกันนะครับสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวติดลำดับหนึ่งแล้วก็เป็นเหรียญที่ นักสะสมนิยมมากๆเลยนะครับเพราะว่าจะเก็บเข้าชุดถ้าเกิดคนที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมจะเห็นว่าเหรียญแบบนี้จะถูกนำมาขายเป็นเหรียญเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในแพ็คที่เป็น จัดครบเซตครบชุดเพื่อให้ ได้นักสะสมได้ครอบครองของครูโด่งก็ช่วงนั้นก็ของครูโด่งปัจจุบันนี้เหรียญนี้มีอยู่2เหรียญนะครับก็เก็บเอาไว้ ตอนนั้นก็ซื้อมาเป็นเหรียญ1เหรียญแล้วก็ซื้อมาเป็นแผงด้วยนะครับแผงนี่ครบเซตเลยเพราะว่าเราเป็นนักสะสมนะครับช่วงนั้นราคาก็หลักแพงอยู่เหมือนกันเกือบ 10,000 บาทนะครับตอนที่ได้มาตอนแรกๆนะครับที่เป็นแผง นี่คืออีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เป็นเหรียญที่คือใครๆก็อยากได้เพราะว่าเป็นเหรียญตัวติดอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับตอนนี้แนวโน้มราคาเหรียญราคาธนบัตรเริ่มมากขึ้นเพราะว่าเริ่มขยายนะครับขยายความต้องการของนักสะสมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นบางเหรียญมีราคาสูงขึ้นนะครับจาก เมื่อตอนต้นปีนี่ทุกเหรียญทุกชนิดราคานี่ราคาตกเลยปัจจุบันปลายปีนี่ราคาเหรียญเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับ2เหรียญนี่เป็น2เหรียญที่ครูโด่งแนะนำสุดๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีเหรียญ2เหรียญแล้วยังไม่จำเป็นต้องใช้เงินจริงๆอย่าเพิ่งขายอย่าเพิ่งจำหน่ายนะครับแนวโน้มราคาสูงขึ้นมาอีกนี่คือข้อความดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับเหรียญ10บาทต้นไม้นี่ ต้องยอมรับนะครับว่าถึงแม้ราคาลงมานะครับแต่ลงมาตอนนี้หยุดแล้วนะครับราคาลงมาหัวทิ่มลงในหยุดแล้วตอนนี้ถ้าเป็นกราฟก็หัวขึ้นแล้วนะครับกราฟก็หัวขึ้นแล้วสำหรับเหรียญ10บาทปีต้นไม้สำหรับปี 2531 นี่ ก็แนวโน้มยังทรงๆอยู่ยังทรงนะครับราคาก็อยู่ 200 1,000 300 400 ก็ถือว่ายังทรงอยู่แล้วก็ราคายังไม่ตกเลยนี่คือ2เหรียญที่ครูโด่งอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถ้ามีโอกาสเก็บได้เก็บนะครับไม่ได้ยุให้ซื้อนะครับแต่ว่านี่คือการแนะนำถ้าเกิดใครพอมีเงินเหลือพอที่จะสะสมก็สะสมได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ชอบก็ถือเป็นการแบ่งปันความรู้กันนะครับเหรียญ10 บาท 2531 ถ้าซื้อได้ต่ำกว่า 1,000 นี่หยิบได้หยิบเลย ถ้าใครมีเหรียญ10 บาทปี 2531 นะครับ ก็ต่ำกว่า 1,000 บาทหยิบได้หยิบเลยเพราะว่าราคากำลังเริ่มขยับขึ้นส่วนปี 2000 นี่เหรียญ10 บาทต้นไม้ 2529 นี่ถ้าซื้อได้ต่ำกว่า 1,500 อยู่ที่ 1,300 1,400 ก็เล่นได้เพราะว่าปัจจุบันนี้ราคาเตรียมขยับขึ้นแต่ถ้าเกิดใครมีแล้วต้องการจะจำหน่ายถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆก็ หยุดนะครับอย่าเพิ่งคิดที่จำหน่ายเพราะว่าราคากำลังขยับขึ้นนี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้อง ให้ทราบนะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้ครูโด่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.